สังเกตดูที่ไส้นะครับ กุ้งก็ยังเป็นชิ้นโตอยู่นะครับนี่นะ กดให้แน่นๆนะครับ กดบีบกดบีบนะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวจะ ไปนึ่งให้ชมกัน ก็จะใช้เป็นซอสดำนะครับ ให้ไล่จานนิดนึง เรียงให้ได้อ่าเป็น ช่องไฟนิดนึงนะครับ นี่นะครับ หน้าตาชัดๆขนมจีบกุ้งของเราวันนี้ที่มาทำให้ชม แล้วก็ชวนให้ชิมด้วยนะครับนี่นะฮะ สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันเช่นเคยทางช่องเชฟชวนชิมกับผมเชฟชาติที่จะมาทำอาหารให้ได้ชมกันเป็นประจำนะครับอ่าแล้วก็เมนูที่มาทำให้ชมวันนี้ก็จะเป็นเมนูที่มีชื่อว่าขนมจีบกุ้งอ่าเป็นขนมจีบกุ้งอ่าแบบดั้งเดิมเลยนะครับ เป็นสไตล์ภัตตาคารจีน เป็นสูตรที่ยังไม่มีการปรับเปลี่ยนนะฮะอ่าช่วงหลังมาก็ยังมีการปรับเปลี่ยนสูตรบ้างนะครับ เป็นแบบอ่าไม่ใส่ผงชูรสนะฮะเปลี่ยนมาเป็นแบบใส่ผงปรุงรสบ้างอย่างเงี้ยครับเพราะว่าช่วงหลังมามีคนแพ้ชูรสเยอะขึ้นนะฮะอันนี้เป็นสูตรดั้งเดิมเลยที่ยังใส่ผงชูรสอยู่นะฮะครับไปดูส่วนผสมต่างๆว่ามีอะไรบ้างไปชมเลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกุ้งใช้เป็นกุ้งขาวออยู่ที่ประมาณสี่สิบกิโลนะครับนะฮะแล้วก็จะมีมันหมูสับนี่นะฮะก็ยังให้เป็นแบบ เป็นเม็ดอยู่นะครับอย่าให้ละเอียดจนเกินไปนี่ครับเป็นเม็ดประมาณนี้นะครับนี่นะครับ มาดูที่เครื่องปรุงนะครับเครื่องปรุงก็มาเริ่มดูที่เป็นผงชูรสนะครับแล้วก็เป็นเกลือ น้ำตาลทราย แล้วก็มีแป้งมันที่จะใส่ลงไปในตัวไส้แล้วนะครับตัวไส้ขนมจีบ แล้วก็จะมีด้านนี้ก็จะเป็น เคล็ดลับเลยนะครับผงเบกกิ้งโซดาที่เราใส่ลงไปด้วยตอนที่เราจะหมักกุ้งนะครับแล้วก็แป้งมันนี่นะฮะเคล็ดลับที่ทำให้กุ้งเด้งกุ้งกรอบนะครับแล้วก็จะมีเพิ่มความหอมด้วย อ่าเป็นพริกไทยป่นนี่นะฮะแล้วก็น้ำมันงานี่นะครับก็จะทำคล้ายๆกับทอดมันกุ้งที่เคยทำให้ชมไปแล้วนะครับเพียงแค่ว่าเราจะ มีรสชาติที่ไม่เหมือนกันรวมถึงจะไม่ใส่ไข่ขาวนะครับ ทอดมันกุ้งเราจะใส่ไข่ขาวลงไปด้วยเพื่อให้เป็นการรัดตัวในการทอดอันนี้เป็นการทอดนะครับแต่ขนมจีบของเราเป็นการนึ่งเราจะไม่ใส่ไข่ขาวนะครับเพราะว่าเรานึ่งไข่ขาวจะเป็นฟูขึ้นมานะครับก็จะไม่ใส่กันนี่นะครับแล้วก็จะมีตาชั่งวันนี้ก็จะใช้เป็นตาชั่งสลึงที่จะชั่งให้ชมกันนะครับแล้วก็จะบอกสูตรเป็นเป็นกรัมให้ด้วยนะครับครับเดี๋ยวเราไปเริ่มทำเลยครับ
Okay.
ขอย้ายนิดนึงนะครับ เราก็จะมาเริ่มแกะกุ้งก่อนนะครับ เด็ดหัวออกไปเลยนะครับนี่ฮะก็แกะเปลือก ได้กุ้งที่ค่อนข้างจะสดนี่นะท่านผู้ชม ที่หากุ้งแบบนี้ไม่ได้นะครับก็ใช้เป็นกุ้งแช่แข็งนะครับก็ได้นะครับ กุ้งแช่แข็งก็สะดวกเหมือนกันก็มาไหลน้ำ ไหลน้ำเสร็จก็มาหมักใช้สูตรเดียวเลยนะครับ สูตรนี้ก็ไม่ยากนะครับฝากท่านผู้ชมลองไปทำ ทำขายก็ได้นะครับสูตรนี้ อาจจะต้นทุนสูงนิดนึงก็ขายในราคาที่ สูงขึ้นนิดนึงนะครับแต่รับประกันถึงความอร่อยเลยนะครับสูตรนี้อร่อยแน่นอนครับ เดี๋ยวเราก็จะมาแทง หลังกุ้งเพื่อจะเอาขี้กุ้งออกนะครับ หรือท่านผู้ชมจะใช้เป็นวิธีผ่า หลังเลยก็ได้นะครับใช้ไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ แทงไปนี่ฮะ นี่นะครับก็ออกมาอย่างนี้เลยนะครับนี่นะฮะ เขาแทงประมาณสองสามทีนะฮะ เมื่อกี้ออกเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เคล็ดลับเหมือนเดิมที่เราจะหมักกุ้งทำให้กุ้งอ่ากุ้งของเราได้กรอบเด้งเลยนะครับ ก็จะใช้เป็นผงเบกกิ้งโซดานี่นะฮะ หนึ่งช้อนโต๊ะลงไปเลยครับ แล้วก็เป็นแป้งมัน ลงไปเลยครับประมาณ สี่ถึงห้า ช้อนโต๊ะนะครับลงไปได้เลยนะครับแป้งมัน เดี๋ยวเราก็มาเติมน้ำนิดนึงนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ เอาแค่พอละลายแป้งมันแล้วก็ผงเบกกิ้งโซดานี่นะครับ พอได้แล้วเราก็มาเติมเป็น น้ำแข็งนี่นะครับ น้ำแข็งไปเลย นี่นะฮะเราจะหมักกุ้งของเราเนี่ยไว้ประมาณ สี่สิบห้านาทีถึงหนึ่งชั่วโมงนะฮะ แต่วันนี้เดี๋ยวเชฟชาติจะหมักไม่ ไม่ถึงนะครับเดี๋ยวจะรีบทำคลิปให้ชมกันนะฮะโดยปกติก็จะหมักไว้ประมาณสี่สิบห้านาทีถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับนี่นะฮะ ระหว่างหมักกุ้งเดี๋ยวเราจะไปชั่งรสชาติกันนะครับผมไปครับ ไปชั่งสลึงชั่งชั่งให้ชมกันแต่ก็จะบอกเป็นเป็นกรัมด้วยนะครับสำหรับสูตร ของน้ำหนักรสชาตินะครับก็จะแบ่งเป็นสองส่วนนะครับระหว่างรสชาติกับแป้งมันแป้งมันเราจะใส่ที่หลังเราจะไม่ใส่พร้อมกับรสชาตินะครับก็จะ ชั่งแป้งมันออกแยกออกนะครับ กุ้งครึ่งกิโลนะครับเนื้อกุ้งแล้วก็ มันหมูหนึ่งขีดนะครับเป็นหกขีด เกลือนะครับสองสลึงหรือประมาณแปด แปดกรัมนี่นะฮะ จะชั่งเลยนะครับ นะฮะสองสลึงนะครับ เทลงไป ชูรสก็ สองสลึงเช่นกันนะครับ ชูรสก็จะเบาก็จะ ดูเยอะนิดนึงนะครับ นี่นะฮะประมาณ สองสลึงหรือประมาณ แปดกรัมนะครับ รวมรวมไปเลยนะครับแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนะครับ น้ำตาลเจ็ดสลึงนะครับหนึ่งสลึงประมาณ สามจุดเจ็ด กรัมนะครับก็คูณไปเลยนะครับ
Okay.
เดี๋ยวจะวางสูตรนี้ไว้ให้ในคลิปนะครับท่านผู้ชม รสชาติเราก็ได้แล้วนะครับ แป้งมันก็ห้าสลึงนะครับสำหรับ น้ำหนักเท่านี้นะครับ นี่นะครับ แป้งมันแยกออกนะครับ ไม่ต้องรวมไปในรสชาตินะครับเราจะลงแป้งมันทีหลังหลังจากนวดไส้ได้แล้วนะครับ นี่นะครับรสชาตินะครับได้แล้วนะฮะ รสชาติแล้วก็แป้งมันที่แยกออกไว้นะครับนี่นะครับแล้วเราก็จะเพิ่มความหอมด้วยพริกไทยแล้วก็น้ำมันงานะครับนี่นะเดี๋ยวเราจะไปล้างกุ้งกันนี่นะครับ กุ้ง อันนี้หมักไม่นานนะครับปกติต้องหมักอ่าอย่างที่บอกสี่ห้านาทีหนึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงแล้วเราค่อยมาไหลน้ำ นี่เป็นในตะกร้าเลยนะครับ เปิดน้ำไล่เลยครับ นี่นะครับล้างให้ดีนะครับ กุ้งเราก็จะใสมากขึ้นถ้าหมักนานกว่านี้นะครับก็จะ กุ้งก็จะใส รวมถึงความเด้งนะฮะ ก็จะมากขึ้นด้วยนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาซับกุ้งกันนะครับด้วยการใช้ผ้านะครับ เคล็ดลับก็คือเหมือนเดิม กุ้งต้องแห้งนะฮะเดี๋ยวกุ้งจะไม่ ไส้ของเราจะไม่เด้งนะครับ ไส้ของเราก็จะแฉะๆแยะๆนะครับถ้ากุ้งไม่แห้งนะครับ ก็เทกุ้งไปเลย นี่นะครับ แล้วก็ พันกุ้งนะครับ บิดนะครับ ถ้าท่านผู้ชมทำเยอะนะครับก็ใช้ผ้าขนหนูพื้นใหญ่เลยนะครับ นี่นะครับ พัน จับแล้วก็กดนิดนึง เพื่อที่จะเอาน้ำออกนะครับ นี่นะครับกุ้งเราก็จะแห้งนะครับ ก็นำกระมังมานะครับ ก็เทลงกระมังเลยนะครับ กินลงไป ก็ นำเขียงมานะครับ วันนี้ก็จะให้แบบ มีความ ละเอียดน้อยกว่า ทอดมันกุ้งนะครับจะให้เป็นแบบ ชิ้นโตอยู่นะครับ ก็ตบนะครับตบไม่ต้องตบแรงนะครับนี่นะครับให้ยังเป็นชิ้นอยู่นะครับเราอยากจะเวลาทานให้แบบโดน กุ้งโตเลยนะครับชิ้นโต ตบ ไม่ต้องตบให้ละเอียดเท่าทอดมันนะครับ นี่นะครับ ไม่ต้องลงน้ำหนักมากนะครับ แล้วก็ใช้สันมีดเหมือนเดิมสันมีด นี่นะครับอย่าให้ กุ้งละเอียดจนเกินไปนะครับ พอได้กุ้งนะฮะเราก็ นำมันหมูลงไปรวมเลยนะครับ แล้วก็ ลงรสชาติได้เลยครับ แล้วก็นวดเลยครับ นวดให้รสชาติเข้ากันนะครับ ก็ทำทานทำขายง่ายอุปกรณ์ไม่เยอะนะครับไม่มีไม่มีเครื่องนวดแป้งตีไส้ก็ไม่เป็นไรนะครับ พอรสชาติเข้ากันแล้วนะครับเราก็จะมาลงเป็นพริกไทยแล้วก็ น้ำมันงาเพิ่มความหอมนะครับ พริกไทยนะครับก็ประมาณ หนึ่งช้อนชานะครับ ลงไปเลย ไม่เยอะมากนะครับเดี๋ยวสีไส้เนี่ยจะสีค้ำนะครับ น้ำมันงา ก็ประมาณหนึ่งช้อนชาเช่นกันนะครับ แล้วก็นวดซ้ำเลยครับ พอได้แล้วนะครับเราก็จะมาลงแป้งมันนะครับ ห้าสลึง ลงไปเลยครับ ไส้เราก็จะมีความเหนียวมากขึ้นนะครับ สูตรนี้ก็ไม่ใช่เป็นสูตรไม่ใช่สูตรฮาลาลนะครับเดี๋ยวจะมาทำสูตรฮาลาลให้ชมกันนะครับอิสลามทานได้ด้วยนะครับก็จะมา ตบไส้ นี่เขาเรียกว่าตบไส้นะครับนี่นะฮะ นี่นะฮะ นี่นะครับ แล้วก็จะนำไส้ของเรานะครับไป แช่ตู้เพื่อให้ไส้เซ็ตตัวนิดนึงนะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวก็นำมาแช่ตู้เลยนะครับ นี่นะครับไส้ที่เราแช่ตู้เย็น เพื่อให้เซ็ตตัวนะครับก็ได้แล้วนะครับนี่นะเดี๋ยวเราจะมาห่อให้ชมหน้าตานิดนึงนะครับสังเกตดูที่ไส้นะครับกุ้งก็ยังเป็นชิ้นโตอยู่นะครับนี่นะ กดให้แน่นๆนะครับกดบีบกดบีบนะครับนี่นะฮะ อย่าลืมนวดไส้เสร็จก็แช่ตู้เย็นให้ไส้มีการเซ็ตตัวนะครับ ไม่งั้นเราจะห่อแล้วก็จะไม่ไม่แน่นนะครับถ้าไม่แน่นก็คือ ขนมจีบเราจะไม่เด้งนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวจะ ไปนึ่งให้ชมกัน เราก็จะนำขนมจีบของเราออกไปนึ่งนะครับ ฝาเลยครับ เราจะนึ่งอยู่ที่ห้านาทีนะครับ นี่นะครับหน้าตาขนมจีบกุ้งของเรานึ่งออกมานะฮะ ก็จะใสๆเด้งๆอย่างนี้เลยนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวจัดลงจานให้ชมนิดนึงนะครับ เราก็จะใช้เป็นจาน แบบนี้นะฮะ อันนี้แบบของทางร้านที่เสิร์ฟอยู่นะครับเราก็จะใช้เป็นซอสดำนะครับให้ไล่จานนิดนึง นี่นะฮะ เดี๋ยวเราก็จะลงขนมจีบของเราลงไปเลย เรียงให้ได้อ่าเป็น ช่องไฟนิดนึงนะครับแล้วเราก็จะมีไข่กุ้งนะครับ ไข่กุ้งทับลงไปด้านบน นี่นะครับ ก็จะขอวางดอกไม้สักหนึ่ง ยอดนะครับ ก็จะเป็นดอกไม้อ่า ที่หน้าร้านนี้เองนะฮะ นี่นะครับหน้าตาชัดๆขนมจีบกุ้งของเราวันนี้ที่มาทำให้ชมแล้วก็ชวนให้ชิมด้วยนะครับนี่นะฮะฝากไปด้วย สำหรับท่านผู้ชมที่มองหาอาชีพอยู่นะครับเป็นอาชีพเสริมก็ดีอาชีพอ่าหลักก็ดีนะครับนี่นะฮะลองไปทำทานทำขายกันดูนะครับสำหรับเมนูนี้ อ่าสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ